ครับเห็นไหมครับ ถ้าเป็นของ ISUZU D-max ครับ จะเป็นขาสั้นนะครับย้ำขาสั้นครับถ้าไปซื้อนะครับ บอกขาสั้นนะครับแบบนี้นะครับขาสั้นนะครับ ถ้าเราถอดฟิวไม่ออกหรือไม่มีตัวอย่างครับ แนะนำเป็น สวัสดีครับวันนี้มาพบกับผมอีกแล้วนะครับช่อง YouTube ช่างสุนทรช่างโรงงานบ้านนะครับก่อนชมคลิปอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจ ให้ผมทำคลิปใหม่ๆมาให้ชมเรื่อยๆนะครับ วันนี้เหมือนเดิมนะครับผมจะมา แชร์ประสบการณ์ หรือสอนเกี่ยวกับฟิว ขนาดของฟิวรถยนต์ Isuzu D-Max All New 2015 นะครับ เวลาไปซื้อจะได้ไม่เสียเวลานะครับ จะได้ไม่ผิดขนาดนะครับเนื่องจากฟิว รถยนต์ก็มีหลายขนาดนะครับหลายยี่ห้อนะครับจะไม่เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะครับ ฟิวของ Isuzu D-Max All New นะครับนี่ครับ ฟิว มันก็จะมีขนาด บอกนะครับว่า ใช้ขนาดเท่าไหร่นะครับผม ตัวเลขก็จะมีบอกที่ ตัวแผงฟิวนะครับเห็นไหม ฟิว เวลาเราเลือกซื้อเราต้องซื้อให้ถูกนะครับ ว่าเป็นแบบไหนนะครับจะได้ไม่เสียเวลานะครับ ซื้อมาจะได้ใส่ได้ถูกนะครับ เดี๋ยวเรามา เรียนรู้ขนาดฟิวกันเลยนะครับ ผมจะมาแบ่งปันนะครับไม่ใช่มาสอนนะครับแบ่งปันความรู้ผิดถูกยังไง ก็ ชี้นำชี้แนะได้นะครับ ก่อนชมคลิปอย่าลืมกดติดตาม ช่อง YouTube ช่างสุนทรช่างโรงงานบ้านและ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เรามาดูฟิวนะครับ ฟิวของรถ Isuzu D-Max นะครับ Isuzu D-Max หลักๆแล้วจะมี เป็นรุ่นสั้นนะครับไหน จะเป็นรุ่นสั้นนะครับ ฟิวก็จะมีฟิวรถยนต์นะครับก็จะมีหลายแบบด้วยกันนะครับ ที่ผมยกตัวอย่างมาก็จะมี3แบบนะครับ3แบบก็คือแบบใหญ่นะครับ แบบใหญ่แบบนี้ครับ15 แอมป์ 15 แอมป์แล้วก็ตัวสีนี้ก็15 แอมป์นะครับ สีแดงจะ10 แอมป์นะครับ ตัวหลักๆก็จะมีประมาณนี้นะครับถ้าเราไปซื้อ ฟิวนะครับ ของรถ Isuzu D-Max นะครับ ให้เอาขาสั้นนะครับสังเกตไหมเห็นไหมครับ ขาตัวนี้นะครับมันจะสั้นเห็นไหมครับเปรียบเทียบดูนะครับ จะสั้นนะครับเห็นไหม จะสั้นนะครับ มันจะสั้น ตัวนี้จะยาวนะครับนี่10แอมป์สีแดง10แอมป์นะครับ แล้วก็ สีฟ้าหรือสีน้ำเงินนี่นะครับ15แอมป์นะครับ ก็จะมี3แบบนะครับฟิวส์รถยนต์นะครับ แล้วแต่ยี่ห้อแล้วแต่รุ่นนะครับแต่เป็นของ Isuzu D-Max All New นะครับปี 2015 จะเป็นรุ่นขาสั้นนะครับ สังเกตไหมขาสั้นนะครับนี่ครับ ขาสั้น ขาสั้นเปรียบเทียบกันนะครับเห็นไหม นี่ครับขาสั้นนะครับ ตัวนี้จะขายาวไม่ใช่นะครับไม่ใช่ของ Isuzu D-Max All New นะครับปี 2015 ไม่ใช่นะครับ ตัวนี้ไม่ใช่ครับ จะเป็นขาสั้นแบบนี้นะครับ สั้นแบบนี้ครับ ฟิวมันก็จะบอกตรงฟิวนะครับก็จะมีบอกว่าขนาดกี่แอมป์นะครับอย่างสีแดงนี่10แอมป์นะครับ10แอมป์จะเป็นสีแดงนะครับ แล้วก็สีเหลือง จะเป็น20แอมป์นะครับ นี่20แอมป์20แอมป์นะครับ แล้วก็สีฟ้า หรือสีน้ำเงินจะเป็น15แอมป์นะครับ15แอมป์ตัวนี้ก็15แอมป์ เห็นไหมครับ15แอมป์ ทุกตัวจะมีตัวเลขบอกนะครับขนาดพิกัด รับ กระแสได้กี่แอมป์นะครับเห็นไหมครับ ถ้าเป็นของ Isuzu D-Max ครับ จะเป็นขาสั้นนะครับย้ำขาสั้นครับถ้าไปซื้อนะครับ บอกขาสั้นนะครับแบบนี้นะครับขาสั้นนะครับ ถ้าเราถอดฟิวไม่ออกหรือไม่มีตัวอย่างครับ แนะนำเป็นขาสั้นแบบนี้นะครับดูที่นิ้วผมครับแบบนี้นะครับ โอเค นะครับนี่คือ ขนาด ของฟิวนะครับบางทีเราซื้อมาไม่ถูกนะครับเอาขายาวมาก็ใส่ไม่ได้นะครับ ใส่ไม่ได้เลยนะครับดูระยะมันครับ ระยะไม่ได้กันเลยนะครับ ไม่ได้เลยนะครับ นี่นะครับผมนี่นะครับ นี่ครับ แต่ละสีมันก็จะบอกนะครับ สีฟ้า หรือสีน้ำเงินเป็น15แอมป์เห็นไหมครับสีแดงก็จะเป็น10แอมป์นะครับ สีเหลืองก็เป็น20แอมป์นะครับถ้าไม่มีตัวเลขบอกเราก็ พอจะเดาได้นะครับขนาดของแอมป์นะครับ แต่ส่วนมาก จะมีเขียนบอกนะครับพิกัดเห็นไหมครับ สำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน ด้วยนะครับขอบคุณครับ